สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็นะครับเพิ่ง ไปรับรถของลูกค้ามานะครับเพื่อทำการล้างทำความสะอาดนะครับทั้งภายในภายนอกเลยนะครับวันนี้นะครับจะมานะครับ เริ่มขั้นตอนการล้างรถนะฮะตั้งแต่ แรกจนจบเลยนะครับเป็นรถเก๋งนะครับ รถกระบะเดี๋ยว มีเวลาก็จะทำ เป็นคลิปรถกระบะต่อไปนะครับวันนี้เอารถเก๋งก่อนนะฮะตั้งแต่ขั้นตอนแรกจน จบเสร็จส่งรถเลยนะครับก็ ค่าบริการนะครับเหมือนรถเก๋งเนี่ยนะครับผมตั้งราคาไว้300 บาทนะครับคือ ล้างสีนะครับ อัดฉีดช่วงล่างทำความสะอาดภายในเต็มระบบนะครับ ราคา300 บาทนะครับไม่ว่ารถจะเล็กหรือว่าจะใหญ่นะครับเป็นราคานี้นะครับรถกระบะก็เช่นกันนะครับ แต่เพื่อนๆอาจจะมีคำถามว่า แล้วถ้าเขาล้างสีอย่างเดียวล่ะหรือทำภายในอย่างเดียวล่ะก็ครึ่งราคานะครับเหมือนสมมุติว่าล้างสีภายนอกอย่างเดียวข้างในไม่ทำก็150หรือทำข้างในอย่างเดียวสีเขาไม่ล้างก็150นะครับอย่างเช่นดูดฝุ่นนะครับซักพรมซักผ้ายางนะครับ ทำความสะอาดข้างในเต็มระบบนะฮะข้างนอกไม่ทำ150 บาทนะครับอันนี้ก็เป็น ราคานะครับที่ผมตั้งเอาไว้ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังเป็นราคานี้เมื่อ6 ปีที่แล้วก็ราคานี้นะครับเอาล่ะนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกนะครับเวลารถขึ้นบนแรมแล้วเราจะทำอะไรเป็นขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวไปดูกัน ครับก็เดี๋ยวนะครับเรามาดูขั้นตอนเริ่มแรกเลยนะครับที่เราจะทำการล้างรถว่าทำอะไรเป็นสิ่งแรกนะครับสิ่งแรกที่จะต้องทำคือนะครับ อัดฉีด ช่วงล่างนะครับ อย่าเพิ่งไปล้างสีรถนะครับอัดฉีดช่วงล่างให้เรียบร้อยก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะ ฉีดตัวอย่างให้ดูเริ่มจากซุ้มล้อนะครับทั้ง4ล้อนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
เพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเริ่มนะครับฉีดซุ้มล้อนะครับแล้วก็ช่วงล่างกันเลยนะครับ ไปเลย ก็อันนี้นะครับคือการฉีดซุ้มล้อพอดีรถคันนี้เป็นรถเก๋งนะครับ เรื่องพวกดินหรือว่าพวกสิ่งสกปรกก็จะมีน้อยกว่ารถกระบะนะครับ ก็จะรวดเร็วกว่าการทำรถกระบะนะครับอันนี้ก็คือนะครับขั้นตอนของการฉีดซุ้มล้อแล้วนะครับและเดี๋ยวเรา ฉีดทั้ง4ล้อให้ครบเลยเหมือนกับล้อที่ผมนะครับทำให้ดูนะครับครบทั้ง4ล้อแล้วเดี๋ยวเรามาทำความสะอาดด้วยการล้างด้วยการขัดนะครับ ครับก็มาถึงขั้นตอนของการนะครับเราจะทำความสะอาดล้อด้วยน้ำยาทำความสะอาดนะครับเพื่อนๆจะต้องแยกถังเป็น2ถังนะครับล้างสีถังหนึ่งนะครับล้างยางล้าง ล้อถังหนึ่งนะครับผสมกันไม่ได้นะครับไม่งั้น สีของเจ้าของรถก็จะเป็นรอยนะครับถ้าเราเอาน้ำยาที่ผสมล้างล้อแล้วก็มาล้างตัวรถนะครับก็ต้องแยกเป็น2ถังนะครับผมใช้นะครับน้ำยาของ คาไลนะครับเป็นน้ำยาที่ขจัดสิ่งสกปรกได้ดีมากนะครับแต่ไม่ได้ทำลายเนื้อสีนะครับเพื่อนๆแล้วก็หมายความว่าทำให้เราเนี่ยนะครับออกแรงในการขัดเนี่ยน้อยมากๆนะครับคือเราก็ไม่เหนื่อยกับการถูตัวรถนั่นเองนะครับ ก็กะเอานะครับเพื่อนๆหนึ่งคันก็ พอเราทำไปนานๆเราก็จะรู้ว่าใช้ปริมาณเท่าไหร่นะครับก็ต้องเป็นอาศัย <coughs> ประสบการณ์ในการทำไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนตัวฟองน้ำนะครับฟองน้ำผมเลือกใช้ของ Scotch Brite นะครับมีขายในแมคโครนะครับเป็นแถวยาวเลยแบบนี้นะครับเป็น2ฝั่งนะครับซึ่งเราจะใช้ฝั่งทางด้านฟองน้ำนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับเราจะเอาไว้ใช้ในการล้างยางซุ้มล้อนะครับซึ่งก็ต้องแยกนะครับฟองน้ำเช่นกันเหมือนกับน้ำยานะครับซึ่งจะต้องแยกเป็น2ถังนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาล้างล้อกันครับ ครับเพื่อนๆเรามาล้างล้อกับยางกันนะครับก็เริ่มจากนะครับเพื่อนๆล้างไปที่ตัวยางก่อนนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ไปที่ล้อแม็กนะครับ ตามซอกตามมุมต้องล้างให้เกลี้ยงนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ไปที่ซุ้มล้อนะครับ แล้วก็เราก็ฉีดล้างด้วยน้ำสะอาดได้เลยนะครับเพื่อน เรียบร้อยครับเพื่อนๆเราก็ทำแบบนี้นะครับให้ครบทั้งสี่ล้อเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาอัดฉีดช่วงล่างกันอีกทีหนึงนะครับ ครับเพื่อนๆพอเราล้างล้อทั้ง4ล้อนะครับจนสะอาดหมดจดแล้วนะครับคราวนี้เราจะไปที่ตัวรถนะครับเริ่มต้นจากการฉีดน้ำลงไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งลงน้ำยานะครับฉีดน้ำเพื่อที่จะให้ดินหรือคราบสกปรกนะครับอ่อนตัวลงนะครับก็จะทำให้เวลาเราล้างรถเนี่ยนะครับรถของลูกค้าก็จะไม่เป็นรอยจากดินที่มันแห้งกรังนะครับแล้วก็ทำให้เราล้างรถง่ายด้วยนะครับก็ฉีดไปที่ตัวรถก่อนนะครับ ก็เพื่อนๆจะต้องเริ่มฉีดนะครับตั้งแต่หลังคาเป็นจุดแรกนะครับแล้วก็ให้น้ำไหลลงมานะครับเริ่มที่หลังคานะครับเพื่อนๆ พอเรานะครับฉีดน้ำนะครับจนทั่วคันแล้วนะครับคราบดินคราบสกปรกก็จะเริ่มอ่อนตัวลงทีนี้เราก็มาลงน้ำยากันครับ คราวนี้นะครับเวลาลงน้ำยาทำความสะอาดนะครับหรือน้ำยาขจัดคราบที่ตัวรถนะครับก็เช่นเดิมนะครับเริ่มต้นจากหลังคาเป็นที่แรกเลยนะครับแล้วก็มากระจกสองฝั่งนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆ เรียบร้อยครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับเราก็จะมาฉีดน้ำไล่น้ำยาออกนะครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับลงน้ำยาทีละฝั่งนะครับอย่าลงน้ำยาทั้งคันนะครับแล้วก็ค่อยมาล้างน้ำไม่งั้นนะน้ำยาอีกฝั่งหนึ่งจะแห้งนะครับทำให้เป็นคราบกว่านี้ก็ต้องมานั่งเช็ดกันอีกนะครับโอเคการล้างสีเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับเพื่อนๆหลังจากนะครับเราล้างรถจนสะอาดหมดจดแล้วนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือรื้อพรมนะครับแล้วก็ ผ้ายางนะครับในรถ ออกมาให้หมดเลยนะครับเพื่อที่เราจะทำการซักนะครับ เดี๋ยวผมจะซักให้ดูคร่าวๆนะครับเพื่อนๆรวมถึงนะครับฝาท้ายหลังนะครับถ้า ลูกค้าบางท่านเขาก็จะบอกว่าไม่ต้องทำบางทีก็มีของเยอะแต่ถ้าลูกค้า เราเปิดดูแล้วเราพิจารณาดูว่าโอ้โหมันสกปรกมันจะเป็นผ้ายางผืนใหญ่ๆนะครับแล้วก็รื้อออกมานะครับมาล้างมาซักให้สะอาดแล้วก็ตากแดด นะครับ เพื่อนๆก็พิจารณาดูนะครับถ้าเป็นช่วงฤดูฝนนะครับถ้าอากาศมันเริ่ม ครึ้มๆแล้วเราคิดว่าเดี๋ยวฝนตกแน่นอนนะฮะ พรมเนี่ยเพื่อนๆเอาแค่สะบัดทรายออกนะครับแล้วก็แปรงขัด ถูจนทรายออกหมดก็ได้แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆซักพรมไปนะครับแล้ววันนั้นเป็นวันฝนตก รถของลูกค้าเราจะเหม็นอับไปทั้งคันเลยนะครับต้องพิจารณาด้วยนะครับเพื่อนๆเหมือนอย่างวันนี้นะครับตอนนี้ประมาณ 10 โมงนะครับ 10 โมงเช้า ประมาณ3ชั่วโมงพรมผืนนี้แห้งแน่นอนนะครับก็เพื่อนๆก็ต้องอาศัย ประสบการณ์ดูท้องฟ้าท้องฝนฤดูให้ดีแล้วกันนะครับเพื่อนๆ นะครับ การล้างพรมหรือล้างผ้ายางเนี่ยนะครับเพื่อนๆไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะถนัดเลยนะครับแต่ส่วนมากผมจะไม่ค่อยใช้นะครับเพราะว่า มันไม่ได้จำเป็นอะไรมากมายนะครับ มันจะทำให้เราเปลืองไฟด้วย นะครับ เพื่อนๆทำแบบนี้ทุกผืนเลยนะครับในรถนะคะ ทุกชิ้นเลยนะครับ แล้วก็ พอเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็เอาไปตากแดดนะครับ การเปิดร้านล้างอัดฉีดเนี่ยนะเพื่อนๆผมจะบอกเคล็ดลับให้นะครับ บางทีไม่จำเป็นนะครับเกี่ยวกับเรื่องเครื่องอัดฉีดที่จะต้องมีราคาแพงหรือว่าจะต้องแรงมากๆนะครับอันนี้ผมขอยืนยันเลยว่าไม่ใช่องค์ประกอบสำคัญนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือนะครับ <coughs> เราจะต้องทำรถของลูกค้าให้สะอาดที่สุดนะครับนั่นคือสิ่งที่ลูกค้าต้องการไม่ใช่เครื่องอัดฉีดที่แรงนะครับไม่ใช่นะครับเพื่อนๆเรียบร้อยครับเพื่อนๆทีนี้ เราก็จะเอาไอ้เจ้าพรมแล้วก็ผ้ายางนะครับ ไปตากแดดกันครับ ครับเพื่อนๆก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราทำรถข้างนอกเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็ หลังจากที่เอาผ้ายางไปตากแดดนะครับ นี่ผ้ายางนะครับตากแดดอยู่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะข้างหลังผมนะครับตากแดดให้แห้งให้หอมเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นการถอยรถนะครับลงไปที่ บริเวณที่เราจะทำความสะอาดภายในกันต่อนะครับครับเพื่อนๆก็มาถึงการทำความสะอาดขั้นตอนภายในนะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับก็คือการเช็ดกระจกรถนะครับเช็ดทั้งข้างหน้าข้างหลังให้ทั่วเลยนะครับก็ผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนคงทำกันได้อยู่แล้วนะครับ
นะครับเพื่อนๆการเช็ดกระจกก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับก็ฉีดน้ำยาลงไปนะครับ ฉีดลงไปเลยนะครับให้ทั่วเลยนะครับเพื่อนๆ นะครับ เอากระจกหน้าก่อนนะฮะเพื่อนๆเริ่มด้วยกระจกหน้าก่อนเนาะ แล้วก็ย้ายไปฝั่งนู้นนะครับเพื่อนๆ พอเราเช็ดกระจกหน้าข้างนอกเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาเช็ดกระจกหน้าข้างในกันนะครับเพื่อนๆ ลูกค้าหล่นเลยครับเพื่อนๆ แล้วก็กระจกมองหลังนะครับเพื่อนๆต้องเช็ดให้ลูกค้าด้วยนะครับ ก็ทำแบบนี้ให้ครบทั้งคันนะครับก็ มาขั้นตอนที่2นะครับขั้นตอนที่2ก็คือการดูดฝุ่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูการดูดฝุ่นกัน ครับ เดี๋ยวก่อนนะ จะให้เพื่อนๆดูนะครับว่าอันนี้เป็นเครื่องดูดฝุ่นที่ผมนะครับเลือกใช้นะครับก็ใช้มาประมาณ5ปีแล้วนะครับเป็นของ Electrolux นะครับทนมากๆเลยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องไปซื้อเครื่องใหญ่โตอะไรให้มากมายนะครับเท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับอ้าวการดูดฝุ่นนะครับเพื่อนๆก็จะต้องนะครับเริ่มจากการดูดที่เบาะรถก่อนนะครับ พอดูดที่เบาะรถเสร็จแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆเราก็จะมาดูดกันที่ตามคอนโซลนะครับก็คือ ตรงไหนนะครับที่มีฝุ่นมีทรายก็เพื่อนๆก็ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะ ดูดฝุ่นกันได้ทุกคนนะครับ แล้วก็ลงมาที่พื้นนะครับเพื่อนๆ นะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ทำแบบนี้นะครับทั่วทั้งคันเลยนะครับก็เป็นขั้นตอนที่2นะครับ ครับเพื่อนๆก็หลังจากนะครับ หลังจากที่เรานะครับดูดฝุ่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเช็ดกระจกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนที่3ก็คือนะครับ เราจะต้องเอาผ้าสะอาดนะครับไปชุบน้ำนะครับแล้วก็บิดให้เป็นผ้าที่มันหมาดๆนะครับเพื่อที่เราจะเช็ดฝุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นตามพวงมาลัยคอนโซลนะครับ ส่วนตรงเกียร์คือเราต้องทำความสะอาดเรื่องฝุ่นเพราะว่าขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการลงแว็กนะครับเราเลยจะต้องเอาฝุ่นเอาคราบสกปรกนะครับที่เกาะตามพวงมาลัยตามคอนโซลทุกสิ่งทุกอย่างนะครับออกให้หมดนะครับรวมถึงเบาะด้วยนะครับ ก็เช็ดไปเลยนะครับเพื่อนๆ ถ้ามีของอะไรในรถเกิดเกะกะเยอะแยะมากมายเพื่อนๆก็รื้อเอามาตั้งกองกันไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราทำเสร็จเรียบร้อยเราก็ค่อยใส่ให้ลูกค้าอีกทีหนึงก็ได้นะครับ ตามซอกตามมุมนะครับเพื่อนๆ เช็ดออกให้หมดเลยนะครับ ตามลิ้นชักตามซอกเกียร์อะไรเนี่ยนะครับเป็นรายละเอียดที่เจ้าของรถเขามองนะครับเพื่อนๆเราจะมองว่าเรา ละเอียดไหมนะครับหรือว่าทำแบบลวกๆผ่านไปนะครับ อย่างเช่นรถคันนี้นะครับเพื่อนๆก็เป็นรถที่ เป็นลูกค้าประจำนะครับเพื่อนๆที่ผม จะต้องไปรับมาล้างเดือนนึงก็ หนสองหนนะครับ ธุรกิจล้างอัดฉีดเนี่ยนะเพื่อนๆพอทำไปสักพักนึงเนี่ย เราจะมีทั้งลูกค้าขาจรมีทั้งลูกค้าประจำนะครับเหมือนลูกค้าประจำเนี่ยเขาก็จะให้เราเนี่ยไปรับรถเองที่บ้านเลยนะครับเราก็บริการนะครับเพราะว่ามันเป็นอาชีพบริการนะครับก็ต้องทำตามซอกประตูเนี่ยนะครับเพื่อนๆเช็ดให้หมดเลยนะครับผ้าที่หมาดๆเช็ดให้หมดเลยนะครับ แล้วก็รวมถึงตรงนี้ด้วยนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมาก นี่นะครับเพื่อนๆผมจะให้ดูนะครับ นี่นะฮะซอกประตูพวกนี้ ต้องเช็ดให้หมดเลยนะฮะเพื่อนๆต้องเช็ด ให้หมดเลยฮะเพื่อนๆ ตามซอกตามมุมนะครับที่มีคราบ มีสิ่งสกปรกพวกนี้นะครับ นี่แหละครับเพื่อนๆก็เป็นขั้นตอนที่3นะครับก็ทำแบบนี้จนรอบคันนะครับก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนที่3นะครับ เพื่อนๆอันนี้ก็มาถึงขั้นตอนที่4นะครับหลังจากที่เราใช้ผ้านะครับชุบน้ำหมาดๆเช็ดฝุ่นเช็ดอะไรออกก็จะเป็นการลงแว็กนะครับแว็กก็คือ น้ำยาเคลือบเบาะเคลือบคอนโซลนะครับซึ่ง ผมเลือกใช้น้ำยายี่ห้อไหนตัวไหนนะครับเพื่อนๆสามารถกลับเข้าไปดูใน EP ที่2ของผมนะครับผมบอกไว้ละเอียดยิบเลยว่าน้ำยาที่ผมใช้มาและดีที่สุดราคาถูกที่สุดไปหาซื้อได้ที่ไหนยี่ห้อไหนนะครับการลงแว็กนะครับง่ายทุกคนทำได้แน่นอนนะครับ เอาแว็กลงในฟองน้ำนะครับเพื่อนๆแล้วก็ลงไปทุกส่วนนะครับพวงมาลัยคอนโซลเบาะหนังนะครับแต่ถ้าเป็นเบาะกำมะหยี่หรือเบาะผ้าห้ามลงนะครับเพื่อนๆใช้ได้เฉพาะสิ่งที่เป็นหนังนะครับกับวัสดุพลาสติกนะครับ แล้วก็ทำการเช็ดนะครับ รถก็จะเกิดความแวววาวนะครับมันเงาทำให้ เจ้าของรถเนี่ยรู้สึกว่ารถเขาแบบ ดูดีภูมิฐานนะครับไอ้แว็กเนี่ยนะครับ ข้างประตูนะครับ ในส่วนที่เป็นหนังนะครับเพื่อนๆลงให้หมดเลยนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็น ขั้นตอนที่4นะครับเพื่อนๆการลงแว็กนะครับ ในภายในรถนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนที่5กันนะครับ ครับเพื่อนๆก็มาถึงนะครับขั้นตอนที่6นะครับก็คือการลงแว็กที่ยางนะครับซึ่งจะเป็นน้ำยาคนละตัวกับเมื่อสักครู่นี้นะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ผมเอาขวดน้ำดื่มนะครับมา เอาน้ำยามาแบ่งใส่นะครับเพื่อที่จะสะดวกนะครับอันเดิมจะเป็นแกลลอนนะครับก็ผมมาแบ่งใส่นะครับสำคัญมากนะครับเพราะว่า รถที่มียางที่เงางามเนี่ยจะยิ่งทำให้ตัวรถดูสวยงามและดูดีขึ้นมาอีกหลายเท่าเลยนะครับก็เช็ดยางนะครับ แล้วก็รวมถึงนะครับเพื่อนๆในซุ้มล้อนะครับในส่วนที่เป็นพลาสติกก็ต้องเช็ดให้ด้วยนะครับเพื่อความเงางามนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเพื่อนๆดูความแตกต่างนะครับ น้ำยาตัวนี้ดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆแถมราคาก็ถูกด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆเงางามกว่าเมื่อสักครู่นี้ขึ้นมาหลายเท่าเลยใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่6นะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปเลยครับเพื่อนๆนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับขั้นตอนที่7นะครับก็คือการนำพรมนะครับแล้วก็ผ้ายางที่เราซัก ไว้เมื่อสักครู่นี้นะฮะแห้งดีแล้วนะครับก็เอามาใส่ในรถนะครับ แล้วก็เราจะต้องรองพื้นด้วยกระดาษสีน้ำตาลอีกทีนึงนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ตามในตัวเมืองที่เพื่อนๆอยู่นะครับตามร้านที่เกี่ยวกับเรื่อง อุปกรณ์น้ำยาที่ใช้สำหรับธุรกิจล้างรถนะครับ แล้วก็ นะครับแล้วก็ปูไปที่พื้นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเพื่อนๆ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆหาซื้อไม่ได้นะครับก็ใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ก่อนก็ได้นะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรลูกค้าบางคนเขาก็ไม่ซีเรียสเรื่องนี้นะครับ โอเคขั้นตอนนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะเหลือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ครับเพื่อนๆก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับก็คือขั้นตอนเก็บงานนะครับแล้วก็เช็ดรถให้ทั่วคันเลยนะครับดูตรงไหนที่ยังมีรอยมีอะไรก็เช็ดให้เรียบร้อยเตรียมที่จะส่งรถนะครับ โอเคนะครับเมื่อเราตรวจสอบดูแล้วว่ารถพร้อมที่จะส่งนะครับ ทำความสะอาดจนเกลี้ยงแล้วนะครับก็เราก็ไปส่งรถกันนะครับไปรับตังค์กันสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มีความรู้นะครับที่ ใช้เวลาทีเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามคลิปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็นะครับ เอารถมาส่งให้ลูกค้านะครับก็เป็น บริการที่ ผมว่าก็เหมือน <laughs> Delivery นะครับ ถ้าทำก็จะทำให้เรามีรายได้เพิ่มมากขึ้นมีรถเข้าในร้านเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ นะฮะก็ผมก็ มีความสุขนะครับจากการที่ทำงานแบบนี้นะครับก็ เพื่อนๆคนไหนนะที่อยากจะมีนะครับธุรกิจคาร์แคร์ล้างอัดฉีดนะครับก็ ไม่ต้อง ไปคิดมากมายว่าจะต้องใช้เงินลงทุนมากมายอะไรนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ เราอยากจะทำแค่ไหนนะครับพอเราทำไปนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับประสบการณ์ก็จะสอนเรานะครับผมเองก็จะบอกเพื่อนๆได้ คงจะไม่หมดนะฮะ ทุกอย่างมันก็เป็นประสบการณ์ที่เราจะต้องสั่งสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็ <coughs> วันนี้ก็นะครับเพื่อนๆก็ น่าจะครบทุกอย่างแล้วนะฮะที่ผม แบ่งปันให้เพื่อนๆกันนะครับ ก็วันนี้ผมก็ มีเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่อยากจะทำให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ถึงบ้าน ลูกค้าแล้วนะครับนี่นะครับ ก็ วันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ